โอ้โห มาดูอีกแล้วนะคะเรื่องราวที่เรียกว่าการเรียกร้องของกลุ่มแรงงานพม่าที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย หลายๆคนบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกตกกระใจมากๆ เอาตรงๆเลยนะ เขาพูดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาบอกว่าที่เน้นหนักเนี่ยเหมือนกับไปออกเรื่องทางการเมืองเนาะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเมืองไทยยอมทำตามข้อตกลง ก็เท่ากับว่ายอมรับให้กลุ่มคนเหล่านี้กลายเป็นประชากรชั้นสองไปโดยปริยาย แล้วก็ดีไม่ดีอาจจะมาขอสิทธิ์ต่างๆ กลายเป็นเจ้าของประเทศร่วมหรือเปล่าเนี่ย แล้วเขาบอกว่ายังไม่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอีกนะคะ เพราะว่ามีการมาขอระดมทุนไปจัดการการเมืองที่ประเทศเขา ซึ่งอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าข้อเรียกร้องนี้จะถูกตีตกไปทั้งสองฝ่าย แต่ว่ากันว่ากลุ่มพวกนี้ยังไม่ละความพยายามค่ะ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยที่เรียกร้องมาแต่ละข้อดูไม่ได้เลยสักข้อครับ โดยมีสื่อดังได้ออกมาวิเคราะห์นะคะ บอกว่าหลายๆคนที่เคยพูดถึงว่าแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเนี่ยนิสัยดี ต้องมาดูตรงนี้ เขาบอกว่าที่ออกมาเรียกร้องว่าอยากได้สิทธิ์เท่าคนไทย ถ้าเกิดไม่ได้ตามที่ร้องขอแล้วก็จะพากันกลับบ้านให้หมดเลย เมืองไทยก็จะขาดแรงงาน โดยในสื่อที่วิเคราะห์นะคะ บอกว่าจริงๆเนี่ยเมืองไทยก็ไม่ได้งอค่ะ เพราะว่าแรงงานก็มีอยู่หลายประเทศ โดยเฉพาะหลังจากช่วงโควิด ก็เริ่มจะมีข้อเรียกร้องที่เพิ่มมากขึ้น ยิ่งนับวันก็ยิ่งห้าว เหมือนกับมาขอสิทธิ์ต่างๆ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในพื้นแผ่นดินไทยด้วยซ้ำ ต่อให้คนไทยจะรักหรือไม่รัก แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในไทย ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวุ่นวายในเรื่องต่างๆ และที่พูดถึงว่าจะเรียกร้องเอา10ข้อ คิดว่ามีตัวตนมากแค่ไหน หากไม่พอใจที่จะอยู่เมืองไทยก็กลับบ้านไปเลยค่ะมีหลายๆคอมเมนต์นะคะที่ถูกแชร์ออกมาที่เป็นคอมเมนต์จากชาวพม่า ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าไม่รู้จะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเป็นพม่าจริงๆหรือเปล่า โดยบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเราจะพิชิตประเทศนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะอยู่ทำไมพวกเราพี่น้องพม่าพวกเรากลับบ้านกันเถอะบางคนนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศรอบด้านไทยไม่รู้เป็นอะไร แต่ที่เห็นหลักๆแล้วก็ทั้งคนลาวคนเขมรคนพม่าเป็นชนกลุ่มน้อยในแถบนี้ อยากจะเป็นไทยเกือบทุกคน สัญชาติไทยคงจะเป็นสัญชาติในฝัน แล้วก็เข้ามาหากินในเมืองไทย ใช้ของไทยกันทั้งนั้น ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆทราบไหมคะว่ามีข้อกังวลใหญ่ว่าหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2568 จะมีคนงานพม่ามากกว่า 2 ล้าน ที่จะต้องมีการต่อใบอนุญาตทำงาน โดยมีทิศทางของกรมการจัดหางาน ว่าอยากจะให้ทำ MOU แบบพิเศษที่ชายแดน แต่ว่าแรงงานพม่าส่วนใหญ่ก็ยังกังวลใจค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเกณฑ์ทหารในพม่า เพราะว่าพวกเขาไม่มั่นใจเรื่องสถานะความปลอดภัยในพม่า ก็เลยยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องในการทำเอกสารหนังสือเดินทางที่ต้องทำใหม่ ว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ เพราะว่ามีเรื่องการเสียภาษีอีก 2% แล้วก็ยังมีการบังคับโอนเงินกลับบ้าน ผ่านธนาคารในกำกับรัฐบาลทหารของเมียนมาถึง 25% ของค่าจ้าง นอกจากนี้ยังมีบทบังคับห้ามออกนอกประเทศ และไม่ออกหนังสือเดินทางให้ เพราะฉะนั้นถ้าหากมาตรการของไทยผลักดันให้แรงงานต้องมีเอกสารจากเมียนมาเดินทางกลับ ก็มีแนวโน้มที่แรงงานเมียนมาจะอยู่แบบผิดกฎหมายในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น โดยที่ผ่านมานะคะ ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรประชากรข้ามชาติ ได้กล่าวถึงแรงงานพม่าที่จดทะเบียนตามมติคณะรัฐมนตรีมีประมาณ 300,000 คนค่ะ ที่บอกว่าเสี่ยงจะหลุดจากระบบภายในสิ้นเดือนตุลาคมปี 2567 โดยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำเอกสารของเมียนมาและส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นชนกลุ่มน้อย หรือบ้างก็ถูกสงสัยว่ามีบทบาทเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมา และมีบางส่วนที่เข้าไม่ถึงระบบ เพราะว่าการทำเอกสารนั้นมีความยุ่งยากและก็ล่าช้า โดยทางการเมียนมาและกรมการจัดหางานก็ได้ยุบศูนย์ CI เหลือเพียงศูนย์เดียวที่จังหวัดสมุทรสาครที่ต้องรับเรื่องเกี่ยวกับชาวเมียนมากกว่า 2,000 คน ทั้งที่ศักยภาพของการดำเนินของศูนย์นั้นต่อวันไม่ถึง 1,000 คน ซึ่งตอนนี้นะคะมีหลายๆคนได้พูดถึงปัญหาแรงงานพม่าที่อยู่ในเมืองไทย โดยบางคนนะคะก็วิเคราะห์ว่าถ้าเกิดมีข้อเรียกร้องอะไรต่างๆเยอะ หรือว่าเงื่อนไขเยอะ ก็เชิญกลับประเทศไปได้เลยครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเชิญไปเรียกร้องข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยกับผู้นำประเทศของท่านเลย อยากอยู่สุขสบาย แต่ว่าเหมือนกับว่าเมืองไทยเนี่ยอาจจะสบายเกินไปไม่ค่อยเหมาะกับเขา ก็เลยลามปามไปใหญ่ บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าเมืองไทย ถ้าเกิดคุณมาอยู่เมืองไทยแล้วอยากได้ตามคำขอ ต้องไปสร้างเอาเอง เรียนเชิญข้ามไปเมียนมาได้เลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าขนาดประเทศตัวเองยังไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจได้ แต่นี่ประเทศไทยไม่ใช่จะคิดอะไรจะฝันอะไร แล้วก็มาเรียกร้องเอาแบบนี้ คิดว่าจะเป็นปัญหาซะมากกว่า บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าพวกต่างด้าวเขาควรจะรู้ว่าไม่ใช่เจ้าของประเทศ แต่ว่าตอนนี้แค่มีงานให้ทำก็ควรจะพึงพอใจแล้ว ไม่ควรจะมาสร้างปัญหาเพิ่มเติมให้กับประเทศไทยแบบนี้ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าในความคิดเห็นของเราอาจจะมีพวก NGO บางกลุ่มให้ไทยและก็คอยสนับสนุนเป็นกระบอกเสียงให้กับแรงงานต่างด้าว ลองดูข้อมูลก็ได้ค่ะ หากมีแรงงานพม่าออกมาเรียกร้องในแต่ละครั้ง จะมีใครหนุนอยู่เบื้องหลังกันบ้าง บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปล่อยให้ลอยนวลต่อไป คงจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ซึ่งมีบางคนนะมาพูดถึงในประเด็นของการเรียกร้องของกลุ่ม NGO โดยเฉพาะฝั่งพม่าที่บอกว่าเหมือนกับพยายามผลักดันมากจนดูน่าสงสัย เพราะว่าล่าสุดเห็นมีระบบการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวในไทย ระบบใหม่มีภาษาต่างชาติ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาลาว ภาษาเวียดนาม ภาษาพม่า ภาษาเขมร เหมือนกับว่าตั้งใจ จะให้ต่างจากในอดีตที่แรงงานสามารถจะแจ้งเองได้ เพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตนั้น นายจ้างไทยจะต้องเป็นคนแจ้งออกเอง ซึ่งการกระทำแบบนี้ใครจะเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ นายจ้างชาวไทย หรือว่าแรงงานข้ามชาติกันแน่ โดยได้มีการวิเคราะห์ออกมาค่ะ ว่าการทำแบบนี้ใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ แต่ก็สงสัยถึงจุดประสงค์ของกรมแรงงาน ว่าต้องการจะให้ประเทศไทยพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง หรือต้องการแค่ใครก็ได้ที่มาทำแล้วก็ผลักให้พ้นตัว และยังมีอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าไม่นานมานี้ ได้รับรายงานมาว่าที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่ง มีสาขาที่จังหวัดท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยมีเจ้าของเป็นคนไทย ประกาศรับแคดดี้ชาวพม่า ซึ่งเป็นผู้หญิง โดยจะต้องมีทักษะการพูดภาษาต่างประเทศได้ หากพูดภาษาจีนและภาษาเกาหลีได้อย่างคล่องแคล่ว จะได้รับเงินเดือน 12,000 บาท พร้อมกับสวัสดิการชุดพนักงาน ที่พัก รวมถึงอาหารฟรี โดยผู้สมัครจะต้องผ่านการทดสอบทักษะทางด้านภาษา หากได้งานก็ต้องพ้นระยะทดลองงานเป็นเวลา 6 เดือน ถึงจะสามารถทำบัตรสีชมพูให้ โดยช่วงเวลาดังกล่าว พนักงานห้ามเดินทางออกนอกสถานที่เด็ดขาด โดยการทำงานจะมีสัญญาจ้างเป็นเวลา 2 ปี หากลาออกก่อนหรือทำงานไม่ครบสัญญา ก็จะถูกปรับเป็นจำนวนเงิน 300,000 บาท ซึ่งหากมองว่าเป็นงานที่ถูกกฎหมายก็ไม่เป็นไร แต่ว่าดูเหมือนการรับสมัครงานแบบนี้น่าจะไม่ถูกต้องตามการจ้างงานแรงงานต่างด้าว เพราะว่านายจ้างจะต้องไปขึ้นทะเบียนจ้างคนต่างด้าวก่อน จึงจะสามารถรับคนงานเข้ามาทำงานได้ ส่วนลูกจ้างที่ต้องการจะไปทำงาน ก็ไม่สามารถเดินทางออกไปไหนได้เลย ซึ่งนั่นไม่แตกต่างอะไรกับการทำงานที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ ต้องยอมรับว่ามีแรงงานที่หนีเข้าประเทศไทยที่ไม่มีทางเลือกเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีหลายๆ คนพยายามเข้ามาอยู่ในระบบ แต่ล่าสุดกลับมีข้อเรียกร้องจากแรงงานต่างด้าวทำให้ทุกวันนี้ประเทศไทยจะต้องมีความคิดใหม่ ลองทบทวนดูว่ามีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องใช้แรงงานต่างด้าว หรือว่าแท้จริงแล้ว พวกเขารักสบายจนเคยตัว แล้วก็ใช้เงินเป็นตัวแก้ปัญหาจนเคยชินและไม่สนใจเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดอะไรกลับมาบ้าง